น้องๆศิลปินน้องๆคนรุ่นใหม่นะครับคณะกรรมการมั่นคงเพราะจังหวัดสุพรรณบุรีและสังคมไทยนั้นเดินไปข้างหน้าได้ครับท่านผู้จัดการครับเราจะได้มีงบที่จะไม่ต้องเกินงบนะครับสุพรรณบุรีเพราะว่าศิลปะทั้งหลายจะเป็นแนวดนตรีอะไรทั้งหลายก็แล้วแต่นั้นการที่
ทุกท่านด้วยความยินดียิ่ง ในวันนี้นับเป็นอีกหนึ่งวันที่สำคัญยิ่งของ
และประทับใจในความเป็นสุพรรณบุรี ในหลากหลายมิติเหลือเกิน
2 1
สุพรรณโซ
ค่ะ
ทุกคนเช่นกันค่ะ
ค่ะ ยังอยู่ก่อนนะคะ ค่ะภาคส่วนนะคะที่มาสนับสนุนการจัดงานนะคะขออนุญาตนะคะเมื่อสักครู่นี้ปตท.สผ.เท่าไหร่ไม่แน่ใจเห็นตัวเลขกลมๆนะคะ โรงเรียนกาญจนาภิเษกวิทยาลัยนะคะโดยคุณ
ไม่เห็นภาพ
ไม่ใช่จะบอกว่าอย่างพี่เล็กเนี่ยเป็นคนที่ ไก่
ครับ
เอาไก่มาก็สับโป๊ะโป๊ะโป๊ะจ้ะไม่จ้ะเขาต้องมีวิธีการแล่การหั่นต้องเฉียงกี่องศา
ให้สมกับการที่อบรมมาแล้ว
ใช่ละเมียดละมุนละม่อมละไมมาก
แต่พี่เล็กครับเมื่อกี้ผม